สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูงานติดตั้งแนวแบบไม่เหมือนใครเนาะก็ลูกค้าขอมาก็จัดให้นะครับก็ฟังเสียงก่อนเลยครับแล้วก็เดากันเล่นๆนะครับว่าคันนี้ ใส่ซับกันกี่ดอกนะครับ ไปกันเลย
Well, I better put it on, rock and everything on like that.
ชุดฟิวสองตัวนะครับหน้ารถนะครับ มาตรฐานงานติดตั้งนะครับ ด้านในคันนี้จะ อ่าประตูจะใส่เป็นลำโพงหกนิ้วนะครับเป็นปากแต่นะฮะแล้วก็ แล้วก็ทำ spacer ไม้ อัดยางอย่างดีนะครับพร้อมพ่นสีกันความชื้นนะครับติดตั้งด้วย น็อตเบอร์สิบเลยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ damp ด้านในประตูนะครับด้านในประตูนะครับแล้วก็ด้านนอกประตูเพื่อให้ประตูเนี่ยเป็นตู้ลำโพงนะครับคันนี้ นะฮะแล้วก็ส่วนเสียงแหลมก็ติดตั้งที่หูช้างนี่นะครับ แน่ๆเลยด้านด้านหลังไม่ได้เน้นนะครับ นี่ ก็คันนี้เน้นแต่ประตูเพราะว่าคันนี้โจทย์ลูกค้าคือ เอ่อไม่ให้ตีตู้นะครับเพื่อนๆที่ฟังเสียงเมื่อกี้เนี่ยอ่า ไม่มี sub bass นะครับไม่มีตู้หลังเลยนะครับไม่มีหมกตรงไหนนะครับ นี่ไม่มีหมกเลยอ่ะนี่ครับเป็นเดิมๆเลยครับ อันนี้ก็เป็น Power Amp สี่ Channel Class D หนึ่งตัวนะครับก็เป็นยี่ห้อ Performance นะครับอันนี้ต่อระบบเป็น ชุดหกดอกก็คือเป็นระบบสามทางเลยสามทางแท้ๆโดยใช้ความถี่ตัดความถี่ที่ตัว ตัวเครื่องเล่นเลยไม่มี cross เสริมครับแล้วก็ไม่มี pre นะก็ ตัวตัว Power Amp เนี่ยสอง channel จะขับเสียงแหลมแล้วอีกสอง channel จะแยกขับเสียงกลางครับ ก็ทำงานครบเลยส่วนเสียงที่ได้จากเบสนะครับเบสที่เพื่อนๆได้ฟังมาเนี่ยจะมาจาก sub box แปดนิ้วนะฮะ sub box แปดนิ้วก็จะตั้งอยู่ใต้เก๊ะนะฮะหนึ่งตัวนะฮะ ก็อีกตัวหนึ่งจะอยู่ใต้เบาะตัวนี้นะฮะ ใต้เบาะตรงนี้ เป็นแปดนิ้วเท่านั้นนะครับแล้วก็ ในระบบคันนี้ไม่มี pre เลยนะฮะจุดเด่นของที่เสียงที่ได้เนี่ยจะมาจากเครื่องเล่นนะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็น ใช้เครื่องเล่นที่เป็น ดี เอส พี แท้นะครับ ดี เอส พี แท้คือความหมายก็คือว่าตัดความถี่จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัดความถี่จากตัวเครื่องนี้ได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวแนวแบบ เดิมๆ clean clean ไม่ไม่อยากแบบว่า ตีตู้อะไรมากมายแต่ว่ามีงบหน่อยนะครับย้ำนะครับมีงบหน่อยแต่อยากได้ที่เสียงแบบฟังมันๆแน่นๆเลยรถเลยนะฮะแล้วก็ แล้วก็อยากแบบเปิดฟังนอกรถได้นิดหน่อยนะนอกรถได้นิดหน่อยก็คือหมายความว่าก็ตามคลิปละที่เพื่อนๆฟังดูนะครับผมก็เปิดให้ฟังหลายๆแนวนะครับก็ลองฟังดูนะคันนี้ก็มันจะแปลกหน่อยนะเพราะว่า เอารถกระบะถามว่ามีคนทำแบบนี้ไหม น้อยนะครับน้อยในงบเนี่ยมันตีตู้ได้นะครับตีตู้ได้แล้วก็ แต่ว่าอ่าคันนี้ลูกค้าเขาไม่ไม่ไม่ทำตู้คือเขาก็แนวแบบรถซิ่งอ่ะบรรทุกก็ไม่อยากทำตู้ให้มันหนักรถแล้วก็ หลักๆเลยก็ลูกค้าเสียดายคือรถรุ่นนี้เวลาทำตู้นะครับมันต้องตัดโครงเหล็กด้านล่างนะครับก็ลูกค้าไม่ให้ตัดนะก็มันต้องเป็นโจทย์นี้เท่านั้นนะครับถ้าถ้าคุณลูกค้ามีงบเนี่ยทำแบบนี้ได้นะ คราวที่แล้วผมเคยทำไปทิ้งเนาะเป็นหกคูณเก้าแบบเต็มระบบเลยก็อันนั้นก็คู่เดียวเหมือนกัน แต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นหกคูณเก้านะลำโพงเป็นเจ็ดคูณสิบนะฮะเจ็ดคูณสิบ อ่าแบบนั้นน่ะฟังในรถดีมากเบสลึกดีแต่นอกรถไม่มีแต่แบบเนี้ยจะได้นอกรถเลยนะครับนอกรถเนี่ยพอ ง่ายๆเลยคือเพื่อนๆอ่าล้างรถเช็ดรถเนี่ย ก็สามารถจะไปฟังเพลงนอกรถได้เสียงกลางก็ตามที่ท่านท่านฟังตั้งแต่ทีแรกนะได้ทุกแนวนะแต่ถามว่า มันบึ้มเท่ากับตีตู้ไหมนี่ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนนะครับย้ำว่าไม่เหมือนนะครับ แต่ว่าโจทย์ถ้าโจทย์เพื่อนๆตั้งไว้ว่าไม่อยากทำตู้เนี่ยต้องทำแนวนี้นะครับแต่ว่าเสียงจุดเด่นเนี่ยมันมาจากตัวเครื่องเล่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอุปกรณ์ที่ดีเนี่ย มันจะอยู่ที่การแมทเครื่องเล่นด้วยนะครับจุดเด่นมันจะอยู่ที่เครื่องเล่นนะครับด้วยเสียงทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าคันนี้จะเป็น ดี เอส พี แท้ๆนะครับเดี๋ยวให้ดูครับมันจะต่างกันตรงไหนในเรื่องเบสนะครับ ในเรื่องเบสเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้นะครับคำว่า ดี เอส พี แท้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆจะเจอ ในรูปแบบของ crossover นะครับ crossover แบบนี้จะมีเหมือนกันเกือบทุกแบรนด์นะครับทุกค่าย แล้วก็ equalizer สามสิบเอ็ด แบรนด์นะครับแบบนี้ก็จะมีเกือบทุกค่ายนะ แต่ว่า เรื่องสนามเสียงความเร็วเสียง relay เนี่ยมันจะมีเกือบหมดนะฮะเกือบหมดทุกค่ายเลยแบรนด์แบรนด์ที่เป็นจอ Android นะครับ แต่ฟังก์ชันอันนี้มันจะเหมือนกับฟังก์ชันที่เป็นเครื่องเล่น audio เช่นพวกแบรนด์ทั้งหลายนะที่เขาเล่น Android ไม่ได้นะครับเป็นเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหลายนะเพื่อนๆพอจะนึกออกมั้งสี่ห้ายี่ห้อดังๆนะ อันนี้ฟังก์ชันแบบนั้นมันจะอยู่ในตัวแบบนี้ ถามว่าอ่าจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะถ้าจะเน้นเสียงแบบนี้จริงๆเนี่ยผมจะเล่น ให้ลูกค้าเล่นแบรนด์ไปเลย เพราะว่ามันปรับฟังก์ชันได้ค่อนข้างละเอียด โดยที่เราไม่ต้องไป อ่าซื้ออ่า pre เพิ่ม แต่มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือล่าสุดก็คือจะใช้เป็น ดี เอส พี แอม นะ ดี เอส พี แอม ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ดี เอส พี แอม เนี่ย อ่าเวลาปรับจูนเนี่ย มันต้องไปจูนผ่านคอมพิวเตอร์ไงครับ ลูกค้าจะมาเล่นเองไม่ได้เลยนะแต่อันเนี้ยมันเป็นรุ่นใหม่มา มันเป็นได้ ดี เอส พี แท้ๆมาเลยนะครับ เรื่องเบสที่ได้มันจะต่างกันตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ อ่า เครื่องเล่นแพงเนี่ยที่ผมเคยพูดอยู่เสมอนะครับ คือหัวใจก็คือเครื่องเสียงเนี่ยคือต้นทางก็คือเครื่องเล่น เครื่องเล่นดีเนี่ยปลายทางมันจะดีหมดนะครับ เนี่ย ตัวนี้สมมติว่าตัดซับวูเฟอร์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยซับวูเฟอร์ที่เป็นเป็นเป็นจอ Android เนี่ยซับวูเฟอร์เขาจะตัดอ่าอย่างปรับเสียงกลางอย่างนี้นะครับ ปรับเสียงกลาง อันนี้คราวนี้มันจะแยกเป็นสามทางหน้าจอได้เลยนะครับ ก็มีสามทางก็คือทำระบบเป็น front เนี่ยจะเป็น อ่าชุดแหลม rear เนี่ยจะเป็นชุดกลางนะครับ แล้วก็ส่วนซับวูเฟอร์นะครับ ก็จะเป็น อ่าขับเบสขับ sub box นะครับแต่นี้ที่เป็นพิเศษตรงที่ว่ามันตัด off cut ตรงนี้ได้ครับ คือ ความตัด slope ความชันของตัว sub เนี่ยได้นะครับ ถ้าเรา ใช้ pre นะครับ pre เนี่ยมันจะเลือก slope ตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันก็จะได้แค่ปรับความดังหรือปรับความถี่ตรงนี้นะครับ เช่นอย่างอันเนี้ยก็จะปรับความถี่เป็นอ่าหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับแปดสิบเฮิร์ตซ์ ร้อยเฮิร์ตซ์นะครับไอ้ในพวกนี้ pre มันก็ทำได้ อ่าใน amp มันก็จูนแบบนี้ได้ แต่ว่ามันเก็บเสียงให้นุ่มลึกแบบนี้ไม่ได้ตรงที่ว่ามันปรับออฟเซ็ตตรงนี้ไม่ได้ครับเนี่ยครับก็เป็น อ่า slope ของความชันของตัว sub นี่ครับหมายความว่าถ้าเราปิดนะฮะอ่าปิดไม่ใช้เนี่ยดูเส้นแดงนะครับ ปิดไม่ใช้ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ หมายความว่าถ้า ในจอส่วนใหญ่ที่เป็นจอ Android เนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชัน slope ตรงนี้ เท่าที่ผมเจอนะยังไม่ยังไม่เคยเจอนะที่มี option แบบนี้นะที่เรื่องเสียงปรุงแต่งเรื่องเบสได้ขนาดนี้นะยังไม่มีนะ ฟังก์ชันที่ปรับ slope ได้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพวก จอแบรนด์แบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหมดจะมีเขาจะทำได้อยู่แล้ว แต่แบบนั้นมันคือเหมือนกับ ซื้อเครื่องมาหมื่นห้าแต่ว่าดู YouTube ไม่ได้ครับใช่ไหมมันก็เหมือนเอามาฟังเพลงอย่างเดียว อันนี้มันจะครบเครื่องเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าก็จะปรับ slope ได้เนี่ยแบบนี้ความชันความ slope เนี่ยมันก็ทำให้เสียงเบสมันละมุนขึ้น นุ่มขึ้นนะกระชับขึ้นก็จะหมุนไปอย่างนี้ มันก็เหมือนฟังก์ชันใน ดี เอส พี แท้ๆเลยครับ ที่ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส พี ใน amp ดี เอส พี ใน sub box หรือ ดี เอส พี แยกเนี่ย ตัวนี้ฟังก์ชันมันจะย่อมาเลย อ่ะมันก็จะต่างกันตรงที่อย่างเดียวที่ไม่เหมือนใน ดี เอส พี เนี่ยในในชุดในชุดเบสนะครับ คือไม่มี phase เท่านั้นเอง แต่ phase เราไม่ได้สำคัญนะครับ phase เราอยู่ที่ sub box ได้ เราก็ไปตัด phase ที่ sub box ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะ แต่นี้เราก็เหมือนกับว่า อันนี้ผมแนะนำให้ลูกค้า คืออันนี้มันเป็นหัวใจเลยสำหรับเครื่องเสียงคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางเป็นแหลมเนี่ยนะเสียงแหลมนะครับ เสียงกลางแหลมเนี่ยก็มี equalizer ให้ใช้อยู่ อ่า มันปรับแยกอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ ด้านหน้า นะครับ ด้านหลังใช้ อี คิว คนละย่านกันเลยนะครับ แล้วก็ sub box นะครับ ก็ใช้ อี คิว คนละย่านกันเลยนะครับ คือมันปรับอิสระเลยนะครับ ซึ่งซึ่งในจอ Android ไม่มีตัวไหนที่ทำแบบนี้ได้นะ เท่าที่ผมขายอยู่นะ ผมก็ว่าผมก็ขายหลายยี่ห้อนะ แต่มันอาจจะมีอีกหลายยี่ห้อที่ผมยังไม่ได้ขายไม่ได้สัมผัสมันอาจจะทำได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เท่าที่ผมณวันนี้ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้ม สำหรับไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชุดใหญ่ชุดกลาง คือกำลังจะพูดว่าเครื่องเล่นเนี่ยมันสำคัญนะครับ ถ้าเราซื้อฟังก์ชันที่เต็มเต็มแบบนี้มาเลยเนี่ย แล้วมาใส่ pre นะครับ มาใส่ pre เนี่ย ฟังก์ชันพวกนี้มันก็จะไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ แต่คราวนี้มันเหมือนได้ใช้งานของจอเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราใช้ฟังก์ชันของเสียงเขาได้ครบร้อยเลยนะ แต่ถ้าเอาจอตัวนี้มาใส่กับ อ่า pre แล้วก็ขยายเป็นชุดใหญ่คราวที่แล้วที่ผมทำทำอยู่นะก็คือใช้จอแบรนด์นี้เหมือนกัน พวกนั้นจะเด่นในเรื่องในใช้ในเรื่องของสัญญาณความแรง เพราะว่าตัวนี้ ก็แรงกว่าเขาเท่าที่ผมเจอมานะ เป็นจอ Android ที่ค่อนข้างจะแรง line out มันสูงง่ายๆ เอาไปใส่ในรถความดังก็ถือว่าดีดีมากๆตัวหนึ่งนะ นะก็ ส่วนใหญ่เราจะต้องถ้าเล่นรถโชว์หรือรถที่เปิดดังเนี่ย ส่วนใหญ่ line out ของตัวเครื่องเล่นก็สำคัญนะแต่อันนี้ line out เขาก็ดีด้วย หมายความว่าถ้าเราเอาไปใส่ในชุดที่ อ่าเป็นชุดระบบที่ฟังดังนะ ตัวนี้ก็สำคัญนะก็ฝากไว้ให้ อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับท่านที่ชอบงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ clean clean เลย clean clean ไม่มีอะไรรกรุงรังนะ งานติดตั้งก็เก็บรายละเอียดครบสายทองแดงแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีชุดฟิวส์หน้ารถก็มีให้สองตัวแยกระบบไปเลยครับ มี power amp กับ sub box แยกกันนะครับ โอเคก็ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไปช่องทางทาง YouTube นะก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามงานติดตั้งเครื่องเสียงงานแก้ไขก็ แนะนำให้โทรคุยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ